อบจ นั้นเป็นของเราก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียวรวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีจัดงานดนตรีในสวน Music in the Park ครั้งที่ หก ออกกำลังกายผ่อนคลายไปกับเสียงเพลงยามเย็นที่สวนสาธารณะเฉลิมพระเกียรติ รเก้า ชลบุรี ซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกายให้แก่ประชาชนที่มาออกกำลังกายได้ผ่อนคลายกับเสียงเพลง ส่งเสริมสุขภาพห่างไกลยาเสพติดนำไปสู่การมีคุณภาพชีวิตที่ดียิ่งขึ้นและยั่งยืนตามสโลแกนของจังหวัดชลบุรี เมืองชล คนกีฬา คิดถึงกีฬาต้องมาเมืองชล ซึ่งเป็นไปตามนโยบายการส่งเสริมสุขภาพให้กับประชาชนทุกเพศทุกวัยในพื้นที่จังหวัดชลบุรีของนายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีที่มีความใส่ใจต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอด
โครงการดนตรีในสวนนะครับซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีเนี่ยก็ได้มีการจัดมาอย่างต่อเนื่องนะครับเพื่อให้ในสวนสาธารณะของเราที่นี่เนี่ยเป็นแบบสวนที่มีชีวิตนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เรามาเสริมความสุขให้กับผู้ที่มาออกกำลังกายหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับที่สวนสาธารณะของเราที่นี่นะครับโดยในการจัดในครั้งนี้นะครับก็จะเป็นการจัดที่มีดนตรีในสวนเนี่ยนะครับก็คือวันอังคารพุธพฤหัสนะครับในวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ด เดือนธันวาคมนี้นะครับก็ระหว่างห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะครับห้าโมงเย็นถึงประมาณทุ่มสองทุ่มนะครับก็จะมีดนตรีให้คนที่มาเดินมาวิ่งมาออกกำลังกายหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจในสวนสาธารณะเนี่ยได้มีโอกาสได้รับฟังดนตรีนะครับได้มีความสุขในการฟังเสียงเพลงต่างๆในในสวนด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เราต้องการเสริมให้พี่น้องประชาชนที่มาออกกำลังกายแล้วก็มาเรียกว่ามาพักผ่อนที่สวนเนี่ยได้มีกิจกรรมเพิ่มมากขึ้นในช่วงเดือนธันวาคมครับงานดนตรีในสวนนะครับก็เป็น กิจกรรมที่เราคาดว่าในการจัดกิจกรรมนี้ก็จะเป็นสีสันนะครับให้คนที่มาออกกำลังกายหรือว่ามาพักผ่อนหย่อนใจเนี่ยได้มีความสุขในการออกกำลังกายในครั้งนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นการทำให้ทางสวนสาธารณะสวนหลวงรเก้าของเราที่นี่นะครับมีกิจกรรมที่หลากหลาย นอกจากเราจะเป็นสถานที่ในการออกกำลังกายนะครับเป็นปกติ ประจำในทุกๆวันอยู่แล้วนะครับหรือว่า หลายท่านที่มาเรียกว่ามาพักผ่อนหย่อนใจนะครับมาห้องสมุดนะครับมาศึกษาที่ศูนย์ดาราศาสตร์แล้วนะครับเราก็จะมีกิจกรรมที่สร้างสีสันให้กับสวนของเราที่นี่ด้วยครับก็คาดหวังว่าพี่น้องประชาชนจะได้มีความสุขในการมาออกกำลังกายที่สวนสาธารณะของเราที่นี่ครับอยากขอเชิญชวนนะครับงานดนตรีในสวนของเราก็จะมีการจัดปีละหนึ่งครั้งนะครับในครั้งนี้เราก็จัดต่อเนื่องกันนะครับอังคารพุธพฤหัสตลอดสามสัปดาห์ระหว่างวันที่ห้าถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดธันวาคมนี้นะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับก็ขอมาออกกำลังกายแล้วก็มารับชมรับฟังดนตรีที่สวนสาธารณะสวนหลวงรเก้าของเราที่นี่ด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ เปิดอย่างเป็นทางการสำหรับงานของเรานะครับดนตรี
ภายในงานดนตรีในสวนมีการแสดงดนตรีกลางแจ้งจากวงดนตรีชื่อดังที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาสร้างความบันเทิงให้กับประชาชนผู้ใช้บริการสวนสาธารณะอีกทั้งยังมีกิจกรรมส่งเสริมการออกกำลังกาย การตรวจสุขภาพเบื้องต้น และการนวดจากผู้เชี่ยวชาญ ทั้งนี้งานจะจัดขึ้นทุกวันอังคาร พุธ พฤหัสบดี ตลอดเดือนธันวาคม ติดต่อกันถึง สาม สัปดาห์ โดยเริ่มตั้งแต่ ห้าโมงครึ่งเป็นต้นไป
อบจ นั้นเป็นของเรา ก็ต้องพวกเราละช่วยกันร่วมมือ สามัคคีมีความกลมเกลียว รวมเป็นหนึ่งเดียวละช่วยกันสร้างชื่อ